สวัสดีครับ ผมประยูนจาก NORTH WIND FARM นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพืชนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์ในดิน รวมไปถึงธาตุอาหารต่างๆในดินนะครับ มาดูกันว่าคำพูดที่ว่าปลูกพืชแล้วไม่ใส่ปุ๋ยไม่ฉีดยาไม่ได้กินหรอกเนี่ย มันสามารถทำได้จริงไหมนะครับ เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยได้ยินประโยคที่เกริ่นไปนะครับ ที่ว่าปลูกอะไรก็ตามไม่ใส่ปุ๋ยไม่ฉีดยาไม่ได้กินหรอกเนี่ยนะครับ ผมเองก็เคยได้ยินคำนี้จากป้าข้างบ้านนะครับ ว่าช่วงที่เรามาทำฟาร์มกันใหม่ๆ แล้วก็ แกก็มายืนเกาะรั้วดูตอนที่เราเตรียมแปลงขึ้นแปลงนะครับ แล้วก็ เราก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเราจะทำเกษตรอินทรีย์นะแบบไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้สารเคมี ในกระบวนการปลูกอะไรเงี้ยนะครับ แกก็พูดประโยคนี้กับผมเหมือนกัน แต่ก็ทุกวันนี้แกก็เก็บผักจากแปลงเราเนี่ยนะครับไปกินก็ทำให้แกเห็นแล้วว่าจริงๆการไม่ใส่ปุ๋ยไม่ฉีดยาฆ่าแมลงจริงๆเนี่ยแกก็ได้เห็นแล้วว่ามันได้กินจริงๆ มันได้ผลจริงๆนะครับ ถ้าจะย้อนกลับไปว่าเอ๊ะแล้วปุ๋ยเคมีเนี่ยมันเริ่มเข้ามาในบ้านเราตั้งแต่เมื่อไหร่ ย้อนกลับไปตั้งแต่นู่นเลยครับปี 2504 ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมนะครับ ปีนั้นเป็นปีแรกนะครับที่มีการนำปุ๋ยเคมีเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิต หรือว่าในกระบวนการการปลูกพืชนะครับ ที่เราเรียกว่ายุคปฏิวัติเขียวนะครับ ก็หลังจากนั้นมาหลังจากปุ๋ยเคมีก็จะมีเรื่องของยาฆ่าแมลงนะครับ แล้วก็มียากำจัดเชื้อราเชื้อโรคต่างๆนะครับ รวมไปถึงยาฆ่าหญ้าก็ตามเข้ามาหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเกษตรบ้านเราก็ถูกเปลี่ยนไปเป็นยุคเกษตรแบบที่เป็นเกษตรเคมีมาก็ถ้านับ ถึงเวลามาย้อนปีจาก 2504 จนถึงปีนี้ก็ประมาณ 60 กว่าปีได้นะครับ แต่ว่าเอ๊ะหลังจากก่อนหน้านั้นล่ะ ในเมื่อเราไม่มีปุ๋ยเคมีใช้ก่อนหน้านั้น เราไม่มียาฆ่าแมลง เราไม่มีฮอร์โมน เราไม่มียากำจัดโรคพืช ยากำจัดวัชพืช แล้วเราทำการเกษตรแบบไหน แล้วพืชเราไม่มีปุ๋ยเคมีสักเม็ดไปให้พืช แล้วพืชเขาอยู่กันยังไง เขาทำมาหากินกันยังไง เขาได้ธาตุอาหารในดินมายังไง ก็เดี๋ยววันนี้มาคุยกัน จริงๆแล้ว เมื่อสมัยเราเรียนช่วงมัธยม ช่วงประถมมัธยมเนี่ย เราจะได้ยินกันบ่อยๆว่าการเจริญเติบโตของพืช พืชจะต้องการธาตุอาหารอยู่ 3 ชนิดด้วยกัน ก็คือ NPK พอไปเรียนในระดับที่โตขึ้นมาหน่อย เรียนในมหาลัยเนี่ย เราก็จะได้ยินว่า เฮ้ย พืชไม่ได้ใช้เฉพาะ NPK มันมีแมกนีเซียม แคลเซียม โบรอน เพิ่มเข้ามาด้วยเป็น 6 ธาตุด้วยกัน เป็นเขาเรียกว่าธาตุอาหารรองนะครับ พอขยับขึ้นไปเรียนลึกขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ย เอ๊ะ เขาบอกว่า เอ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่มีแค่ 6 ละ เริ่มมี 13 มี 20 ทุกวันนี้มีงานวิจัยรองรับนะครับ เขาบอกว่าพืชใช้ธาตุอาหารในการเจริญเติบโตทั้งหมด 42 ธาตุด้วยกัน ถ้าใครเคยเรียนในตารางธาตุนะครับ ทีนี้ เอ๊ะ จริงๆแล้วพืชเนี่ยเขาใช้ ธาตุอาหาร มากกว่านั้นหรือเปล่า มันเป็นแค่เพียงวิทยาศาสตร์หรือว่าวิทยาการของเราที่ยังเข้าไม่ถึงหรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะยังการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยอาจจะมีธาตุอาหารที่มากกว่านั้นหรือเปล่า อาจจะเป็น 60 หรือเปล่า หรือ 100 ธาตุหรือเปล่า แค่เพียงว่าเรายังวิทยาการของเราเนี่ยยังเข้าไปไม่ถึงหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ก็ จริงๆแล้วอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ถ้ามันดูศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เยอะไปหน่อยเนี่ยผมลองให้ตั้งคำถามแบบนี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าเราไปเห็นต้นพริกกับต้นมะขามเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับ พริกเนี่ย แน่นอนว่ามันก็มีรสเผ็ดมะขามเป็นมะขามเปรี้ยวแล้วกันนะครับ ก็จะมีรสเปรี้ยว ถ้าโดยสามัญสำนึกเนี่ยโดยความรู้สึกเนี่ยแม้เราไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์มาเลย เราไม่ได้เรียนเรื่องตารางธาตุเราไม่ได้รู้เรื่องตารางธาตุ NPK นู่นนั่นนี่มาเลยเนี่ยมันก็น่าจะพอเข้าใจได้ว่าไอ้มะขามที่ให้รสเปรี้ยวกับพริกที่ให้รสเผ็ดเนี่ยมันก็น่าจะใช้ธาตุอาหารในการเจริญเติบโต หรือว่าสร้างความเปรี้ยวหรือความเผ็ดเนี่ยมันก็ต้องเป็นธาตุอาหารที่ต่างกันถูกไหมครับ ทีนี้ทั้งๆที่มันอยู่ในดินเดียวกันน่ะต้นมะขามกับต้นพริกเนี่ยมันรู้ได้ยังไงว่าเอาธาตุอาหารเข้าไปแล้วมันไปสร้างความเผ็ดหรือว่าความเปรี้ยวเนี่ย ถ้ามันเป็นดินเดียวกันมันก็น่าจะมีรสชาติเหมือนกันสิหรือไม่ เมื่อก่อนเราอาจจะเคยได้ยินกระบวนการที่เรียกว่ากันกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชใช่ไหมครับที่ทางซ้ายเนี่ยเขาบอกว่าเอาคาร์บอนไดออกไซด์มากับน้ำมานะครับแล้วก็มาปรุงอาหารที่ใบแล้วก็ทางขวาเนี่ยเขาก็จะให้เป็นน้ำตาลกับออกซิเจนออกมานะครับเอ๊ะถ้าอย่างนั้น พืชทุกชนิดเวลาเรา ไปกินเขาเนี่ยถ้ามันได้เฉพาะน้ำตาลออกมา ด้วยจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ย มันก็น่าจะหวานถูกไหมครับมันก็ไม่น่าจะมีรสเปรี้ยวเหมือนมะนาวเหมือนมะขามมันก็ไม่น่าจะมีรสเผ็ด เหมือนพริกถูกไหมครับมันก็น่าจะเป็นทุกอย่างพืชทุกอย่างก็จะออกรสชาติหวานด้วยกันหมดถูกไหมครับ อันนี้คือข้อสังเกตทีนี้เราก็ไม่ได้หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ถูกสอนต่อว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ในระหว่างทางหรือว่าเขามีวิธีการยังไงในการดึงธาตุอาหารที่ต่างกันแม้กระทั่งในดินเดียวกันเนี่ยออกมาใช้ในการเจริญเติบโตหรือว่าการสร้างผลสร้างลูกสร้างรสชาติที่ต่างกันนะครับผมก็ไปเจองานวิจัยหรือว่านักวิจัยหรือว่าทีมวิจัยของดร.อีแลนนะครับซึ่งแกทำในเรื่องของ Soil Food Web เนี่ยเอาไว้แบบคืออธิบายต่อจากสิ่งที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่สมัยมัธยมประถมที่เราเรียนกันนะครับว่าจริงๆแล้วพืชเขาผลิตน้ำตาล ที่ใบหรือว่าปรุงด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยได้น้ำตาลออกมาก็จริงแต่เขาบอกว่า 50% เนี่ยเขาจะปั๊มลงไปที่ระบบรากปั๊มลงไปทำไมนะครับดร.อีแลนเนี่ยให้คำอธิบายไว้ที่น่าสนใจ พอสมควรนะครับแกบอกว่าจริงๆแล้วพืชเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนพืชแต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีครัวของเขาโดยเฉพาะนั่นหมายความว่ามะขามก็จะมีครัวของมะขามกล้วยเขาจะมีครัวของกล้วยของเขาเองเป็นเปรียบเสมือนพ่อครัวคนหนึ่งนะครับซึ่งเขาจะปรุงสูตรอาหาร ที่พูดง่ายๆคือสูตรใครสูตรมันนะครับพริกก็จะปรุงแบบหนึ่งมะขามก็จะปรุงแบบหนึ่งมะนาวก็จะปรุงแบบหนึ่งลำไยก็จะปรุงแบบหนึ่งซึ่งการปรุงสูตรอาหารเนี่ยเขาจะเติมโปรตีนลงไปนิดนึงเขาจะเติมคาร์โบไฮเดรตลงไปนิดนึงแล้วก็เติมน้ำตาลลงไปนิดนึงถ้าเราเข้าไปในครัวลองนึกภาพว่าเข้าไปในครัวนะครับโปรตีนที่หาได้ในครัวก็จะเป็นพวกไข่กับนมถูกไหมครับ น้ำตาลนี่ก็แน่นอนน้ำตาลทรายแดงทรายขาวน้ำตาลปิ๊บนะครับที่ให้ความหวานต่างๆแล้วก็พวกแป้งก็จะเป็นแป้งข้าวโพดแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวแป้งมันต่างๆนะครับ ถ้าดูส่วนผสมดีๆเนี่ยไอ้ไข่แป้งน้ำตาลที่ว่าเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันคือส่วนผสมของคล้ายๆกับการทำเค้กกับคุกกี้แต่อย่าลืมครับว่าต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีสูตรปรุงเค้กกับคุกกี้ของเขาเนี่ยต่างกันไปโดยความตั้งใจของเขาก็คือว่าเขาปรุงสูตรเฉพาะเจาะจง ที่จะปั๊มลงไปในระบบรากของเขาเพื่อจะไปเลี้ยงจุลินทรีย์ที่อยู่ ในดินนะครับที่อยู่รอบๆรากระบบรากของเขาเนี่ยให้ขึ้นมาทำงานก็คือเข้ามากิน เค้กกับคุกกี้หรือว่าสารอาหารที่เขาปั๊มลงไปในระบบรากเนี่ยนะครับแล้วจุลินทรีย์เหล่านั้นเนี่ยก็จะสร้างเอนไซม์ที่จะไปย่อยธาตุอาหารต่างๆในดินแบบเฉพาะเจาะจงด้วยนะครับหมายความว่า อย่างเช่นถ้าณตอนนี้เขาต้องการที่จะออกดอกอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะปรุงสูตรอาหารที่จะไปเลี้ยงจุลินทรีย์ที่สามารถดึงฟอสฟอรัส ออกมาจากเม็ดดินที่อยู่ในบริเวณรอบรากของเขานะครับพอปรุงสูตรพิเศษของเขานะครับเขาก็จะปั๊มลงไปในระบบรากแล้วจุลินทรีย์กลุ่มที่ย่อยฟอสฟอรัสได้ดี เขาก็จะมากิน อาหารที่อยู่รอบๆนะครับแล้วก็ เขาก็จะสร้างเอนไซม์แล้วก็ย่อยธาตุอาหารในเม็ดดินนะครับขี้ของจุลินทรีย์ที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นธาตุอาหารให้กับพืชในรูปฟอร์มที่พืชนั้นน่ะพร้อมใช้ด้วยนะครับหมายถึงว่าเขาสามารถที่จะดูดกลับไปใช้ได้ทันทีเพราะฉะนั้นพืชก็จะ ทำงานประสานร่วมกันกับจุลินทรีย์ในดินโดยวิธีการนี้นะครับสังเกตได้ง่ายๆว่าทำไมในป่าที่อุดมสมบูรณ์ในป่าดงดิบที่ผมชอบยกตัวอย่างเนี่ยเขาจะไม่มีใครที่จะไปใส่ปุ๋ยหรือว่าไม่มีใครที่จะเอาอะไรต่างๆไปให้เขาเลยแต่ว่าไอ้สิ่งที่ เขามีอยู่ในธรรมชาติเนี่ยอย่างเพียงพอแล้วก็อย่างพร้อมใช้ในขณะที่พืชปั๊มธาตุอาหารลงไปเนี่ยคือเขามีจุลินทรีย์ ที่พร้อมทำงานกับระบบรากพืชเพราะฉะนั้นถ้าดินไหนมีจุลินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นดินทรายดินร่วนดินเหนียวหรือดินอะไรในโลกนี้นะครับชนิดอะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้ถ้าเขามีจุลินทรีย์อย่างเพียงพอแล้วก็พร้อมที่จะทำงานกับระบบรากพืชเนี่ยพืชก็จะสามารถที่จะเติบโตแล้วก็แข็งแรงนะครับแม้กระทั่ง มีโรคและแมลงมารบกวนเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะสร้างสารที่ไปต่อต้านหรือว่าไปช่วยยับยั้งป้องกันโรคและแมลงที่จะมาทำลายเขาได้อย่างทันท่วงทีเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นหลักการง่ายๆว่าหลักการพื้นฐานนะครับที่อธิบายได้อย่างสมเหตุสมผลในทุกวันนี้ที่ผมเข้าใจว่า น่าจะเป็นทฤษฎีที่ค่อนข้าง สมเหตุสมผลมากที่สุดในทุกวันนี้ ระหว่างการทำงานร่วมกันของพืชและก็จุลินทรีย์ในดินนะครับ คำถามต่อมาก็คือว่าถ้าพืชทำแบบนั้นเนี่ยก็จะแสดงว่าจะมีจุลินทรีย์ที่เขาอยู่ในบริเวณที่รากพืชอยู่เนี่ยก็เต็มไปหมด แล้วแม่ธรณีจะจัดการยังไงนะครับ ก็ดร.อีแลนก็อธิบายต่อไว้นะครับว่า เมื่อมีจุลินทรีย์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่มากเกินไปเนี่ย แม่ธรณีเนี่ยเขาก็จะมี สัตว์อื่นๆในดินนะครับ หรือว่าเป็นทั้งที่มองเห็นและก็มองไม่เห็นนะครับ อย่างเช่นพวกอะมีบานะครับ พวกไส้เดือนฝอย หรือแม้กระทั่งสัตว์เล็กๆที่พวกไรพวกอัลโตรพอดนะครับที่อยู่ในดินเนี่ย ที่อาศัยเล็กๆที่อยู่ในดินทั้งที่มองเห็นด้วยตาเปล่าและมองไม่เห็นนะครับ ก็จะมากินจุลินทรีย์พวกนี้ แล้วก็ทุกๆการลำดับขั้นของการกินหรือว่าการกินต่อๆกันมาเนี่ย เวลาเขาถ่ายออกมาหรือว่าขี้ออกมาเนี่ย ขี้ของเขาก็ยังเป็นปุ๋ยอาจจะเป็นในรูปฟอร์มธาตุอาหารอื่นๆ ที่เป็นแล้วก็มีความเข้มข้นที่มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำงานเขาเรียกว่า เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างพืชกับจุลินทรีย์แล้วก็สัตว์เล็กๆในดินนะครับ เราเรียกองค์รวมหรือว่าเรียกกันลำดับขั้นของการกินขึ้นมาเป็นลำดับแบบนี้เรียกว่าเป็นลักษณะของ soil food web นะครับ เพราะฉะนั้นในดินที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยเขาก็จะมีทั้งจุลินทรีย์แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะครับ ทั้งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าแล้วก็มองไม่เห็นเนี่ยอาศัยอยู่คำพูดที่ว่าดินที่ดีคือดินมีชีวิตนะครับคำว่าดินมีชีวิตก็คือเขาจะต้องมีสิ่งมีชีวิตที่จำเป็นเหล่านี้นะครับทำงานประสานร่วมกันกับรากพืช เพราะฉะนั้นเวลาที่พืชเขาปั๊มสารอาหารลงมาเพื่อที่จะเลี้ยงจุลินทรีย์ หรือว่าเขาต้องการสารอาหารแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ ทันทีที่เขาปั๊มลงมาเนี่ยเมื่อมีจุลินทรีย์ที่พร้อมทำงานประสานกับระบบรากพืชเนี่ยพืชก็จะสามารถที่จะทำงานได้ทันที พืชก็จะสามารถที่จะเติบโตได้อย่างแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็ได้ธาตุอาหารครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่าการทำดินดี หรือว่าการสร้างดินดีมีชีวิตเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าหากว่าท่านไหนสนใจความรู้ ดีๆ เรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับ หรือว่าอยากจะเข้าไปถามในไลน์กลุ่มนะครับ ผมได้สร้างไลน์กลุ่ม ที่มีทั้ง ผู้ที่ทำเกษตรอินทรีย์แบบมืออาชีพโดยตรงนะครับ ที่จะเข้ามาแลกเปลี่ยนหรือว่าตอบคำถามข้อสงสัย ของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ผมจะให้ลิงก์การเข้าไลน์กลุ่มแบบฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิก แล้วก็สามารถที่จะตอบคำถามแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของไลน์กลุ่มไว้ ใต้โพสต์ใต้คอมเมนต์ในคอมเมนต์นะครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถคลิกเข้าไปร่วมในนั้นได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ